ท้ายเล่มจุดมุ่งหมายของการเขียนในครั้งนี้ เพราะพบผู้ที่ตั้งใจจริงแต่ปลีกไม่ได้มีจำนวนมาก จึงเกิดความสงสารและอยากให้กำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติธรรมนอกรูปแบบคือชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่มีความใฝ่ใจจริงแต่มีภาระมาก จะได้รู้และเข้าใจเสียทีว่า ทางและโอกาสนั้นมีอยู่ อย่าท้อถอย ขอให้เข้าใจและทำจริงเถิด ก็จะเกิดผลเช่นเดียวกัน และอาจจะมีบางบุคคลสงสัยและอยากรู้ว่าข้าพเจ้าคือใคร ข้าพเจ้าขอตอบว่าข้าพเจ้ามิใช่พระมิใช่เณรมิใช่เถรมิใช่ชี ข้าพเจ้าเป็นเพียงธุลีดินเล็กๆก้อนหนึ่งซึ่งกำลังรอวันแตกสลายไปตามกฎพระไตรลักษณ์ข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่มีค่าอะไรนอกจากขอทำแต่คุณแต่ประโยชน์เท่าที่จะทำได้ก็พอใจแล้ว ขอทำหน้าที่ในสายแห่งธรรม เป็นแค่เพียงแสงดาวดวงน้อยๆที่เล็กกระจิตริด ซึ่งอยู่ท่ามกลางความมืดในราตรีกาลเพื่อเป็นเพื่อนปลอบใจแก่ผู้ที่กำลังเดินทางอยู่เพียงคนเดียวในโลกกว้างให้หายเหงา หายหวาดกลัวหายว้าเหว่ให้เกิดความอบอุ่นใจและเกิดกำลังใจขึ้นมาว่าอย่างน้อยๆเธอก็ยังมีฉันเป็นเพื่อนร่วมทางอยู่ด้วยในขณะนี้จงอย่าหวั่นอย่ากลัวเลยนะมันเป็นไปได้จริงๆเพียรก้าวไปก้าวไป ด้วยความมั่นใจในทางสายนี้เถิด ดังนั้นหนังสือเล่มนี้จึงได้จุติขึ้นมาด้วยความเมตตาจริงใจแด่ผู้มีใจในธรรมทุกท่าน อาศัยการเขียนการรวบรวมการตรวจทานด้วยตนเองเป็นเวลาทั้งสิ้นรวมสี่ปีเต็ม จึงจะสำเร็จออกมาเป็นรูปเล่มเช่นนี้ เหมือนฝนที่อาศัยกาลเวลา อาศัยละอองไอน้ำเล็กๆ รวมตัวกันขึ้นมา จนกระทั่งกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆ แล้วตกลงมาเป็นฝนได้ ฉันใดก็ฉันนั้น การเขียนนี้ก็เช่นเดียวกัน ค่อยๆอาศัยกาลเวลา อาศัยการเรียนรู้ จากประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้สัมผัสผ่านมาในชีวิตประจำวัน ทั้งของตนเองและสิ่งแวดล้อม แล้วค่อยๆ สื่อออกมาตามธรรมชาติของธาตุรู้ โดยอาศัยบทสวดมนต์ทำวัดแปล น้อมเข้ามาพิจารณา เปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตตน จนเข้าใจว่าสิ่งนี้ที่เขาเรียกชื่อทางภาษาธรรมว่า อย่างนี้อย่างนี้นั่นเอง ดังนั้นในคำบางคำที่สื่อออกมาเป็นภาษาธรรม คือ ปริยัตินั้นก็ได้มาจากบทสวดมนต์ทำวัดนั่นเอง จึงได้นำมาประกอบในการสื่อเพื่อความกระจ่างต่อการเข้าใจว่าคำคำนี้ชื่อนี้หมายถึงอะไรในความจริงแท้แห่งสัจธรรม แม้จะใช้เวลาที่นานหน่อย แต่ก็คุ้มค่าและพอใจต่อผลของมัน เพราะจำนวนที่เขียนนั้นเมื่อรวบรวมแล้วก็มีจำนวนมาก จนต้องแบ่งออกเป็นสองเล่มคือเล่มแรก อธิบายจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรมว่าปฏิบัติเพื่ออะไร ส่วนเล่มที่สองเป็นการยกตัวอย่างในสิ่งที่ตนพบคือ จิตหลอกจิตหรือมายาใจ หรือจิตสังขารเข้าประกอบเพื่อให้ชัดเจนและเข้าใจมากยิ่งขึ้น ว่าธรรมแท้ๆของพุทธศาสนานั้นเป็นเรื่องของจิตใจเท่านั้นคือให้มุ่งทำทางใจภายในเป็นหลักสำคัญ หนังสือเพื่อนใจผู้ใฝ่ธรรมนี้ ข้าพเจ้าตั้งใจที่จะเขียนให้ทัน เพื่อถวายเป็นธรรมทาน เนื่องในวันพระราชทานเพลิงศพ พระสุพรหมยานเถร หรือหลวงปู่ครูบาพรหมา พรหมจักโก วัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพราะท่านเป็นผู้หนึ่งซึ่งมีพระเมตตาอันหาที่สุดมิได้กับข้าพเจ้าเสมอมา ดุจพ่อผู้เมตตาลูก พ่อผู้คอยให้กำลังใจ ให้ความเมตตาปรารถนาดี จริงใจ บริสุทธิ์ใจ ให้ความสนใจ เข้าใจ เห็นใจ ในวงเล็บ ในทุกสิ่งที่ทำ ทุกคำที่พูด ซึ่งข้าพเจ้ารู้ตนเห็นตนว่าเป็นเช่นนี้ แต่ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ท่านก็เข้าใจดีต่อความรู้สึกที่บริสุทธิ์ใจเหล่านั้นที่เกิดขึ้น และอธิบายจนทำให้ข้าพเจ้าเกิดความเข้าใจ อบอุ่นใจ สบายใจ และมั่นใจในธรรม ไม่เปลี่ยนแปลง ท่านมักจะพูดเสมอๆว่า สิ่งที่ข้าพเจ้ารู้นั้นเป็นปัจจัตตังธรรมที่ตนรู้ตน ให้มั่นใจตนเถิด แม้กระทั่งหนังสือกตัญญูกตเวทิตาทานเล่มแรกที่ข้าพเจ้าเขียนเพื่อเป็นอานิสงส์ให้กับแม่ด้วยใจกตัญญูนั้น ท่านก็ให้ความเมตตาเป็นผู้ช่วยตรวจทานและให้การสนับสนุนส่งเสริมความกตัญญูนั้นจนทุกสิ่งทุกอย่างประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดีข้าพเจ้าซึ้งใจและสำนึกถึงความเมตตากรุณาที่ได้รับ จึงตั้งใจที่จะตอบแทนพระคุณของท่านด้วยธรรมเช่นกันเพราะท่านไม่เคยเห็นอะไรจะดียิ่งไปกว่าธรรมะ ทุกครั้งที่ข้าพเจ้ามีโอกาสถวายของกับท่าน เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นหากมีสมุดบันทึกสภาวธรรมถวายร่วมอยู่ด้วย สิ่งที่ท่านสนใจและหยิบขึ้นมาก่อนคือสมุดธรรมเท่านั้นพร้อมทั้งรอยยิ้มและสายตาเมตตา ที่ทำให้ข้าพเจ้าเกิดความรู้สึกอิ่มใจ อบอุ่นใจ เบิกบานใจและเกิดกำลังใจต่อการมุ่งบำเพ็ญธรรมขึ้นมาอย่างประหลาดต่อมุทิตาจิตนั้นนี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าได้รับจากท่านเสมอมาดังนั้น ข้าพเจ้าจึงขอกตัญญูต่อท่านด้วย ธรรมแห่งการปฏิบัติเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา ขอกตัญญูท่านด้วยธรรมเท่านั้นคือหนังสือเพื่อนใจผู้ใฝ่ธรรมอันเป็นหนังสือเล่มที่สองที่ข้าพเจ้าตั้งใจถวายเป็นกตัญญูกตเวทิตาทานแห่งความกตัญญูแก่ท่านเพื่อเป็นอนุสรณ์เนื่องในวันสุดท้ายแห่งสังขารคือร่างกายของท่านที่ข้าพเจ้าเคยเคารพบูชาจะแปรสภาพไปเป็นอนัตตารูปยังคงเหลือไว้แต่เพียงความทรงจำอันดีตลอดไป ขอให้ความกตัญญูนี้จงเป็นอนุสรณ์เนื่องในวันอนัตตาแห่งสังขารของท่านด้วยเทอญสาธุ จิตสู่จิต เด็กน้อยในแดนธรรม โปรดทราบ หนังสือนี้ผู้เขียนเขียนด้วยความบริสุทธิ์ใจและจริงใจ ไม่มีอคติใดๆพูดถึงทางเดินของจิตวิถีจิตเท่านั้น ภาษาสื่อเป็นสิ่งยากยิ่ง ดังที่กล่าวไว้ในท้ายเล่มว่า หากมากไปกลัวเป็นภัยกับผู้รับ จึงไม่มีความกระตือรือร้นที่จะทำ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ทำยากกว่าสองเล่มแรกมาก เพราะเป็นเรื่องของปัญญาล้วนๆ เป็นเรื่องละเอียดมาก ประมาทไม่ได้ เพราะปัญญาและมายา จิตสังขารจะอยู่ด้วยกัน ถ้าแยกไม่ออกจะมองไม่เห็น ซึ่งผู้เขียนก็รู้และมีความระมัดระวังเป็นอย่างมากในการสื่อ เพราะมีคุณอนันต์ มีโทษมหันต์ในผู้รับได้ ตัวปัญญานี้จะต้องเดินด้วยจิตเป็นกลางๆเท่านั้น ปรุงไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ละเอียดมาก เพราะเป็นการชี้จุดยืนของจิต เพื่อให้เห็นทุกข์และความดับทุกข์ เราจะต้องยืนจุดไหนจึงจะพ้นทุกข์ เห็นอย่างไร ทำอย่างไร จึงจะยืนอยู่ตรงจุดกึ่งกลางของธรรมได้ เฝ้าเตือนสติ บอกไว้ตลอดเวลาให้ระวัง เหมือนบอกเส้นทางว่า ตรงนี้ จุดนี้ ระมัดระวังนะ ประมาทไม่ได้นะ เดี๋ยวตกนะ เดี๋ยวชนนะ เดี๋ยวล้มนะ ค่อยๆเดิน เดินดีๆ ทางเส้นนี้แคบเล็กต้องระวัง ตรงกลางๆเท่านั้น เดี๋ยวพลัดตกเหมือนเดินอยู่บนหน้าผา สื่อไว้ตลอดเวลาตั้งแต่ต้นจนจบ ที่สื่อนี้เป็นความจริงใจ เน้นสติเท่านั้น มิใช่เสียดสีใดๆ เปล่าเลย ทางเส้นนี้ต้องเดินด้วยจิตเป็นกลางๆเท่านั้น ไม่มีตัวตน บุคคลใดๆทั้งสิ้น ระวัง ระวัง ธรรมเป็นความบริสุทธิ์ โปรดรับด้วยความบริสุทธิ์ ห้ามปรุงแต่ง เฝ้าบอกตลอดเวลา รับอย่างนี้นะ รับอย่างนี้นะ แกะเปลือกแกะกระดูก จนเหลือแต่เนื้อจริงๆ ให้ลองรับด้วยความรู้สึกที่เป็นความปรารถนาดี จริงใจ จิตว่างๆ ไม่ปรุงอะไร บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ดูซิว่าจะมีผลอย่างไรบ้าง จิตสู่จิต ถ้ารู้สู่ถ้ารู้ ไม่เอาเรื่องของกายมาปน มิได้หมายถึงกาย ธรรมล้วนๆ เมตตาธรรม ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรคเท่านั้น ความเข้าใจและความไม่เข้าใจเป็นของคู่กัน มีความไม่เข้าใจได้ ก็มีความเข้าใจได้เช่นกัน ไม่แปลกอะไร ความไม่เข้าใจเกิดจากความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเท่านั้น มองคนละมุม ไม่มีอะไรในความจริงแท้ พระธรรมย่อมเป็นอันเดียวกันหมดคือ ความพ้นทุกข์ อันเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตปรารถนา เราจงก้าวสู่จุดนั้นกันเถิดนะ พระรัตนตรัยเป็นสิ่งสูงค่า ควรบูชา ขอฝากเมตตาช่วยรักษาไว้ วางอดีตลง แล้วทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเถิด ธรรมะเปรียบดังเช่นมีดสองคม จับตรงกลางย่อมพ้นถูกคมได้ จับไม่ดีถูกสองข้าง เจ็บปวดใจ ธรรมะไซคือตรงกลาง ใช่ข้างใด ที่ใดมีความเข้าใจกันที่นั่นมีความสันติสุข ที่ใดมีความไม่เข้าใจกันที่นั่นมีแต่ความทุกข์ ความขัดแย้งจึงเกิดจากความไม่เข้าใจกันเท่านั้นเอง เมื่อความเข้าใจเกิดขึ้น ความขัดแย้งย่อมหมดไปเอง มองโลกใสๆด้วยใจบริสุทธิ์ มองโลกผ่องผุดจิตแจ่มใสได้ ไม่มีเขาเราให้เศร้าทุกข์ใจ มีแต่ความเป็นไป ในธรรมชาติเอง ถ้อยแถลง พุทธศาสนายุคปัจจุบันนี้ แยกแขนงออกไปมากมาย ตามความนึกคิดของผู้ปฏิบัติ ทำให้ผู้ที่สนใจและใฝ่ใจในการปฏิบัติ สับสน วกวนพอดู ร้อยที่ก็ว่าร้อยอย่าง ไม่เหมือนกันเสียด้วย จึงเป็นอันตรายมากเหมือนกัน ที่พุทธศาสนากำลังเป็นศาสนาแห่งความนึกคิด มิใช่ศาสนาแห่งการปฏิบัติที่ดับทุกข์ได้จริง บางก็เน้นให้ทิ้งอะไรให้หมด บางก็เน้นเรื่องวัตถุมงคล อิทธิฤทธิ์ อภินิหาร บางก็เน้นอนาคตคือสู่สวรรค์ บางก็ยึดติดอดีต เคราะห์กรรม วิบาก เจ้ากรรมนายเวร บางก็เน้นบารมี ต้องสั่งสมมากๆ ซึ่งแต่ละอย่างฟังดูแล้ว วุ่นวายสับสน เป็นเรื่องนอกกาย นอกใจจริงๆ แค่ได้ฟังก็เป็นทุกข์แล้ว รู้สึกหนักอกหนักใจ มันช่างเป็นสิ่งที่ไกลสุดเอื้อม สุดขอบฟ้า หมดวาสนาสุดหวัง ไม่รู้อีกกี่ชาติ จึงจะได้พบ จิตใจท้อแท้ไปหมด เพราะความยึดถือและเป็นทุกข์ เมื่อไม่สมปรารถนา มันคืออะไรกันแน่ ไม่เข้าใจ ทำไมมันจึงเป็นเช่นนี้ อะไรคือหลักที่แท้จริง และดับทุกข์ได้จริง การพูดความจริง บางครั้ง ถ้าไม่เข้าใจในเจตนา ก็เกิดการเข้าใจผิดขึ้นได้เหมือนกัน จิตจะเกิดตัวเกิดตน เกิดความรู้สึก แบ่งแยก ไม่เป็นกลาง มีฉัน ของฉัน พวกฉัน มีเขา พวกเขา ของเขา ไม่มีความเป็นหนึ่งเดียวกันได้ พระพุทธเจ้า พระองค์ก็จากโลกนี้ไปนานถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว แต่พระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่า พระธรรมคือตัวแทนของท่าน บุคคลใดเห็นธรรม บุคคลนั้นพบเรา เห็นเราตถาคต วันเวลาผ่านมาเนิ่นนาน พระธรรมย่อมมีการจำผิดจำถูก ฟังผิดฟังถูก สืบสืบต่อกันมาบ้างเป็นธรรมดา จริงไหม พระธรรมยุคสมัยนี้จึงมีแตกแยกกันออกไปมากมาย ทั้งๆที่มาจากต้นตออันเดียวกัน มันสับสนจนไม่รู้จะเดินทางเส้นไหนถูก ปฏิบัติแล้วดับทุกข์ไม่ได้ ยิ่งทำก็ยิ่งทุกข์ ดังนั้นถ้าเราจะมาช่วยกันค้นหาเพื่อรักษาพระธรรมอันมีค่าไว้สืบทอดพุทธศาสนาต่อไปคงไม่เป็นความผิดอะไรจริงไหม เราต้องช่วยกัน ใครปฏิบัติแล้วเป็นอย่างไรได้ผลอย่างไร เราก็นำมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน อย่าคิดเป็นอื่น แล้วนำส่วนนั้นไปทดลองปฏิบัติดู แล้วรวบรวมเก็บส่วนที่ตรงกันและได้ผลจริงๆเนื้อจริงๆแก่นจริงๆขึ้นมารักษาไว้ไม่ดีกว่าหรือ คนเดียวหัวหายหลายคนเพื่อนตาย เรามีสิทธิ์ทำได้ถ้าเข้าใจกันร่วมมือกันไม่คิดระแวงกันเอาประโยชน์ส่วนตัวออกไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมองกันในแง่ดีมีกุศลจิตไม่แบ่งแยกพวกเขาพวกเราสำนักนั้นสำนักนี้อาจารย์นั้นอาจารย์นี้อาจารย์ใหญ่คือพระพุทธเจ้า แล้วทุกอย่างย่อมไม่มีปัญหา ถ้าเอาพระธรรม คือสัจธรรมเป็นหลักเป็นใหญ่ ไม่เอาตัวตนความรู้ของตนพวกของตนหน้าของตนเป็นใหญ่ เอาความถูกต้องที่ไม่ใช่ความถูกใจเป็นหลัก เพื่อพระธรรม เพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อส่วนรวมที่ไม่ใช่ส่วนตัวแล้ว เราคงจะร่วมมือกันได้ รับฟังความคิดเห็นกันได้ไม่ยึดติดกันในการแสดงความคิดเห็น เจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อค้นพบพระธรรมจึงได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ชาวบ้านธรรมดาเมื่อค้นพบพระธรรมจึงได้สำเร็จเป็นพระอริยสงฆ์ บุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นเห็นเราพบเราตถาคต พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงยืนยันว่า พระธรรมนั่นแหละเป็นหลักเป็นใหญ่ ต้องถึงซึ่งพระธรรมเท่านั้น พระธรรม จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนาที่จะเป็นหลักได้ที่จะสืบทอดศาสนาได้ แล้วเราจะทำอย่างไรให้ถึงซึ่งพระธรรมนั้น กว่าพระพุทธองค์จะทรงพบสัจธรรมนี้ต้องทุกข์ยากลำบากแค่ไหนชีวิตเกือบจะทิ้งไป แล้วเราชาวพุทธ จะปล่อยให้พระธรรมคือสัจธรรมอันมีค่านั้นต้องสูญเปล่าหรือ มันไร้ค่าแก่ใจชาวพุทธจริงๆหรือยังไม่สายเกินไปถ้าเราจะร่วมมือร่วมใจกันค้นหาและรักษาไว้จริงไหม หนังสือเล่มนี้ก็เช่นกันมีเจตนาที่จะค้นหาและยืนยันสัจธรรมคือพระธรรมนั้นเท่าที่ตนจะทำได้ ปัจจตังคือการปฏิบัติธรรมแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ง่ายๆ หรือจะเรียกว่าฆราวาสธรรมคือธรรมะชาวบ้านก็ได้ ซึ่งสามารถจะดับทุกข์ได้จริงที่ตนรู้ที่ตนเห็นและได้สัมผัสแล้วจริงๆ ขออธิบายว่าหนังสือเล่มนี้จะเน้นเกี่ยวกับความรู้สึก หรืออาการที่เกิดขึ้น แล้วสื่อออกมาเป็นภาษาอีกทีคือภาษาปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นภาษาที่สื่อจึงเป็นภาษาของความรู้สึกอันมิใช่ภาษาของความนึกคิด หรือภาษาของสมมุติแต่เป็นภาษาของปัจจตังคือภาษาของสัจจะ หรือภาษาธรรมชาติจริงๆผู้ทำถึงปัจจตังเท่านั้นที่จะรู้ชัดรู้จริงดังนั้นหากบุคคลใดจะนำเอาภาษาบัญญัติหรือภาษาสมมุติภาษาจำ มาเทียบเคียงแล้วย่อมไม่สามารถจะเข้าใจกันได้อย่างแน่นอนเหมือนพูดกันคนละเรื่องคนละภาษา ภาษาธรรมมิใช่ภาษาจำจึงขออธิบายไว้ณที่นี้ด้วยเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง และอาจจะแปลกใจที่หนังสือเล่มนี้แปลกมากขึ้นอีกคือมีการเน้นคำให้สะดุดตาสะดุดใจ เพราะผู้เขียนต้องการเน้น ให้เห็นหน้าตาของจุดสืบเนื่องของความรู้สึกในแต่ละขณะแต่ละขณะที่เกิดขึ้นว่ามันมีลีลาอย่างไรมันเป็นอย่างไร ทั้งนี้เพื่อความชัดแจ้งเห็นจริงยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง หากส่วนไหนดีมีคุณมีประโยชน์กับตนก็เก็บขึ้น ส่วนไหนไม่เกิดประโยชน์ก็ทิ้งไป เลือกเก็บแต่ส่วนดีก็แล้วกันในผู้รับ ต้นไม้ต้นหญ้าเมื่อเจริญเติบโตยังแตกดอกออกผลเพื่อความเป็นประโยชน์แก่โลกนี่คือหน้าที่ของธรรมชาติแห่งความเป็นจริงตามธรรมชาติหาใช่ความโอ้อวดแต่อย่างใดไม่ การกระทำในครั้งนี้ก็เช่นกันเป็นการกระทำตามหน้าที่ของธรรมชาติของชีวิตชีวิตหนึ่งที่มีโอกาสได้จุติขึ้นมาในโลกนี้ และได้ทำหน้าที่แตกดอกออกผลดังเช่นต้นไม้ต้นหญ้า เรียบร้อยแล้วเท่านั้นเองดังนั้นการสื่อในครั้งนี้หากมีส่วนไหนไม่ถูกไม่ควรประการใด ขอท่านผู้รู้ผู้ปฏิบัติจริงผู้รู้แจ้งเห็นจริงที่สัมผัสสภาวธรรมแล้วโปรดเมตตาช่วยแสดงความคิดเห็นช่วยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเพื่อค้นหาและรักษาแก่นของพระธรรมจริงๆไว้ให้อยู่คู่โลกตลอดไป ข้าพเจ้ายินดีรับฟังความคิดเห็นเสมอ เพื่อจะนำไปพิจารณาดูอีกครั้งจึงขอกราบขอบพระคุณต่อความเมตตาที่จะได้รับนั้นด้วยใจจริง ด้วยความเคารพและจริงใจ เด็กน้อยในแดนธรรม สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ความสุขทางกายไม่เท่าสุขจิต ความสุขทางคิดไม่เท่าสุขธรรม สัจธรรม โลกกับธรรมมิได้แยกจากกัน มันอยู่ด้วยกัน เพียงแต่ มันไม่ยึดกันเท่านั้นเอง การปฏิบัติธรรมมิใช่การหนีโลกแต่อย่างใด เพียงแต่อยู่กับโลกโดยให้จิตอยู่เหนืออารมณ์โลกเท่านั้นเอง ธรรมจริงมิใช่อิงนิยาย ต้องรู้จริงเห็นจริงด้วยตนเองจริงๆจึงจะใช่ ธรรมะจริงมิใช่การบอกเล่าหรือการอ่านแต่อย่างใด คนทางโลกชอบคำชม กลัวคำตำหนินินทา คนทางธรรมไม่กลัวคำตำหนินินทา ธรรมดาของปากโลก และก็ไม่หลงคำชม คำสรรเสริญแม้หลงเอาเผาดวงจิต คำตำหนินินทานำมาคิดด้วยเหตุเจริญผล อยู่กับโลกด้วยธรรม ชุ่มฉ่ำหัวใจ สารบัญเล่มสาม ทางสายกลางคือความพอดีนั้นเกิดที่ไหนในมนุษย์ มรรคผลคืออะไร จงรู้เท่าทันและยอมรับความจริงเถิด ปัญญาวิธีปล่อยวางจิต จงยืนอยู่บนความพอดีของตน อย่ายืนอยู่บนความพอใจของโลก จุดยืนของจิต ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค จะดูได้อย่างไร ปัญญาการพิจารณา เรือชีวิต มองอย่างไรใจไม่ทุกข์ วิถีจิต วิถีธรรม วิสุทธิมรรคคืออะไร ความโกรธ และจะละความพยาบาทได้อย่างไร แพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร เป็นเช่นไร หมายถึงจิต จงฟังหูไว้หู จุดยืนของจิต ขอวิงวอน ธรรมะกลางๆ เมตตาที่ทำให้เกิดความพยาบาท ทำบุญเป็นไหม เสียงดังที่เย็นก็มี ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้หมายถึงอะไรในทางธรรม ไส้เดือนสอนธรรม เพราะหิริโอตปะช่วย สาธุ สภาวธรรมขณะหนึ่ง ที่ใช้ธรรมโอสถรักษาโรค อันเกิดจากปัญญาที่ปัจจตัง มายาจิต จิตหลอกจิต มรรคสี่ผลสี่นั้นเป็นอย่างไร จงอยู่เหนือรู้ สัจธรรมคืออันเดียวกันหมด หยุดสงสัย อยู่อย่างปกติทางภายนอก แต่อิสระทางภายใน ขันธ์ห้า หมายถึงอะไร ปัญญาพิจารณา ทำลายหรือรักษาปัจจุบัน ท้ายเล่ม ทำเป็นกลางๆ ให้สุขแก่ท่าน สุขนั้นถึงตัว อย่ายึด เตือนสติ สรุปท้าย ทำไมผู้เขียนจึงไม่ยอมเปิดเผยตนรู้ไหม คำสารภาพจากใจ บริสุทธิ์แห่งธรรมคืออะไร สิ่งแวดล้อมของแถม รายนามผู้ร่วมศรัทธาพิมพ์หนังสือทางพ้นทุกข์